สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าบทบาทหน้าที่ของงานนาฏศิลป์และการละครนะคะก่อนอื่นเนี่ยน้องเห็นว่านาฏศิลป์ไทยแต่ละชุดการแสดงเนี่ยมีความสวยงามงดงามมากเลยแล้วเรารู้ไหมว่ากว่าจะเป็นชุดการแสดงได้สักหนึ่งชุดเนี่ยจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบนาฏศิลป์ไทยนะคะอ่ะองค์ประกอบนาฏศิลป์ไทยข้อที่หนึ่ง จะต้องประกอบด้วยนาฏยศัพท์และภาษาท่า นาฏยศัพท์เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าท่ารำเบื้องต้นเพราะฉะนั้นในการเรียนนาฏศิลป์ไทยขั้นตอนแรกน้องจะต้องฝึกในเรื่องของท่ารำเบื้องต้นก่อนหรือเรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่าก่อนซึ่งนาฏยศัพท์และภาษาท่าเนี่ยจะเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อลักษณะหรือกิริยาท่าทางในการฝึกหัดหรือการแสดงนาฏศิลป์นะคะซึ่งเราจะนำท่ารำพวกนี้แหละมาประกอบกันเป็นชุดการแสดง ในการแสดงอวัยวะที่เราใช้มากเราจะใช้อวัยวะทุกส่วนในร่างกายเรานี่แหละแต่อวัยวะที่เราใช้มากเลยในการเคลื่อนไหวก็คือมือและเท้าเพราะฉะนั้นนาฏยศัพท์หรือท่ารำเบื้องต้นเราก็จะแบ่งออกเป็นท่ารำที่ใช้มือและท่ารำที่ใช้เท้าครูยกตัวอย่างเช่นท่ารำที่ใช้มือในนี้เขายกตัวอย่างมาสองท่านะคะก็คือท่าตั้งวงกับท่าจีบแต่จริงๆแล้วท่ารำที่ใช้มือไม่ได้มีเฉพาะท่าตั้งวงและท่าจีบนะคะยังมีท่ากลายมือท่าฉายมือท่าสะบัดมือท่าลอกแก้วอีกเยอะแยะมากมาย ท่ารำที่ใช้ที่สองก็คือท่ารำที่ใช้เท้า ในพอยต์เนี่ยเขาจะยกตัวอย่างประเท้านะคะแต่พอจริงๆมันจะมีจรดเท้าสะดุดเท้ากระทุ้งเท้ากระดกเท้ายกเท้าวางส้นขัดเท้าโอ้เยอะแยะมากมายซึ่งท่าเหล่านี้แหละที่เราเรียกว่านาฏยศัพท์นะคะการเคลื่อนไหวท่าทางต่อไปก็เป็นการเคลื่อนไหวท่าทางเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกสื่อความหมายแทนคำพูดนะคะถ้าเกิดว่าเป็นการเคลื่อนไหวท่าทางเพื่อแสดง อารมณ์แสดงความรู้สึกแล้วก็สื่อความหมายแทนคำพูดถ้าพวกนี้เราจะเรียกว่าภาษาท่านาฏศิลป์อันนี้เราจำเป็นต้องฝึกเหมือนกันค่ะเพราะว่าบอกแล้วว่าการแสดงนาฏศิลป์ไทยเนี่ยตัวละครจะสื่อความหมายโดยใช้ท่ารำถ้าเราไม่ศึกษาภาษาท่าพวกนี้เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ตัวละครอยู่ในอารมณ์อย่างไรตัวละครต้องการพูดว่าอะไรหรือตัวละครอยู่ในกิริยาการอย่างไรอ่าในพอยต์เขาจะยกตัวอย่างให้สามข้อก็คือท่ารักโกรธดีใจยังมีท่าอายตาย ดมยิ้มฉันเธอท่านเจริญรุ่งเรืองห้ามเยอะแยะเลยนะคะอ่ะทีนี้เราไปดูตัวอย่าง นะตัวอย่างนาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะการเคลื่อนไหวเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกสื่อความหมายแทนคำพูดเช่นท่ารักท่าโกรธท่าดีใจพวกนี้เราเรียกว่าภาษาท่านาฏศิลป์ก็คือรูปนี้นะคะรูปนี้ก็คือท่ารักซึ่งท่าทางพวกนี้เนี่ยจะเลียนแบบมาจากท่าทางตามธรรมชาติของคนและสัตว์ส่วนรูปนี้ท่าตั้งวงนะคะท่าตั้งวงจะเป็นนาฏยศัพท์หรือท่ารำเบื้องต้นนะคะซึ่งทั้งตั้งวงเนี่ยก็ยังแบ่งออกเป็นวงบนวงกลางวง ล่างนะคะคือถ้าวงบนก็สูงระดับแม่ศีรษะวงกลางระดับไหล่วงล่างก็จะอยู่ระดับชายโคกหรือหัวเข็มขัด ต่อไปข้อที่สองค่ะเนื้อร้องและทำนองเพลง การแสดงนาฏศิลป์ไทย เนื้อร้องและทำนองเพลงก็จะต้องมีความสอดคล้องกันท่ารำของน้องจะต้องมีความสอดคล้องกับบทเพลงด้วยไม่ใช่ท่ารำไปทางหนึ่งบทเพลงไปทางหนึ่งถ้าเกิดว่าท่ารำไปทางบทเพลงไปทางก็จะไม่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของการแสดงได้นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องสอดคล้องกันในเรื่องของท่ารำเนื้อเพลงเพื่อที่ว่าเวลาเราแสดงออกมาเนี่ยเราจะได้สามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของการแสดงได้ตรงตามเนื้อหาของเพลงและเนื้อเรื่องเมื่อเราสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกได้ตรงเนี่ยก็จะทำให้ผู้ชมเนี่ยเข้าใจการแสดงนะคะต่อไปองค์ประกอบที่สามองค์ประกอบที่สามคือบทเพลงหน้าพาทย์นะคะบทเพลงหน้าพาทย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญสำหรับการรำนาฏศิลป์การรำละครนะคะเพราะว่าเพลงหน้าพาทย์เนี่ยเป็นเพลงที่ใช้บรรเลงประกอบกิริยาการของตัวละครนะคะและบางเพลงอาจจะใช้เฉพาะตัวละครแต่ละตัวด้วยเช่นเพลงหน้าพาทย์ที่ใช้ในการรำประกอบเพลงหน้าพาทย์แต่ละเพลงผู้แสดงต้องแม่นยำในความถูกต้องตามจังหวะของเพลงการแสดงจึงจะมีความงดงามนะคะต่อไปสี่ดนตรีและเครื่องดนตรี นะคะ ในการแสดงละครเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามประเภทของละครนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเป็นละครดึกดำบรรพ์วงดนตรีที่ใช้เราก็จะใช้วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ การแสดงโขนการแสดงละครเราก็จะใช้วงปี่พาทย์เฉยๆเห็นไหมคะมันจะไม่ได้ใช้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นการแสดงโขนและการแสดงละครเราจะใช้วงปี่พาทย์ประกอบการแสดงและโดยมากวงปี่พาทย์ที่ใช้เราจะใช้วงปี่พาทย์เครื่องห้าหรือวงปี่พาทย์เครื่องคู่เราจะไม่นิยมใช้วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ อ่ะต่อไปองค์ประกอบที่ห้าอุปกรณ์ประกอบการแสดง นะคะการแสดงนาฏศิลป์ไทยบางชุดการแสดงไม่จำเป็นจะต้องมีทุกชุดการแสดงสำหรับอุปกรณ์นะคะบางชุดการแสดงเนี่ยอาจจะมีอุปกรณ์ประกอบการแสดงเพื่ออะไรเพื่อทำให้การแสดงนั้นมีความสวยงามแล้วก็น่าสนใจมีเอกลักษณ์เช่นอะไรเช่นการแสดงชุดระบำตาลีกีปัดค่ะ การแสดงชุดระบำตาลีกีปัดก็จะมีพัดเป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดงก็จะทำให้การแสดงนั้นเกิดความสวยงามน่าสนใจยิ่งขึ้นและยังมีการแสดงชุดอื่นๆอีกเซิงกระติบมีอะไรคะมีกระติบข้าวเสริงบั้งไฟ ก็มีบั้งไฟเสริงแหย่ไข่มดแดงก็มีอุปกรณ์มีตะกร้ามีไม้สำหรับแหย่ไข่มดแดงนะคะระบำโคมก็มีโคมไฟ ระบำดอกบัวก็มีดอกบัว นะคะเสริงสวิงก็มีสวิงแล้วก็มีอีกหลายหลายอย่างเลยนะคะที่เป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดงอ่ะต่อไป องค์ประกอบสุดท้ายก็คือเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายเนี่ยก็ถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะคะที่ทำให้ผู้แสดงมีความสวยงามเป็นสิ่งที่บอกลักษณะของตัวละครนะคะสามารถบ่งบอกฐานะตำแหน่งของตัวละครได้ น้องดูจากเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเนี่ยน้องก็จะรู้เลยว่าตัวละครตัวนั้นเล่นเป็นตัวอะไรบาง ละครบางอย่างการแสดงนาฏศิลป์บางอย่างเนี่ย เราดูจากสีสันของเครื่องแต่งกายเช่นอะไรเช่นการแสดงโขนค่ะลูกการแสดงโขนเนี่ยเราสามารถแยกแยะสีสันของเครื่องแต่งกายได้ตัวละครตัวนั้นคือตัวอะไรเนี่ยเราแยกแยะจากสีสันเครื่องแต่งกายได้อย่างเช่นถ้าเป็นหนุมานหนุมานก็จะต้องแต่งสีขาวกับสีแดงเขากำหนดเลยว่าหนุมานแต่งขาวแดงจะไม่ใส่สีอื่นเลยนะคะทศกัณฐ์ก็จะต้องแต่งเขียวแดง แต่งเขียวแดงนะคะส่วนสำหรับการปักดิ้นเงินดิ้นทองหรือว่าเลื่อมแม้แต่ลายก็ใช้กับการปักต้องเหมาะสมกับตัวละครเหมือนกันไม่ใช่ว่าตัวละครแต่ละตัวปักดิ้นเงินดิ้นทองหรือเลื่อมเหมือนกันนะคะเขาต้องดูเลยว่าตัวละครตัวนี้ปักดิ้นเงินดิ้นทองอย่างไรปักเลื่อมอย่างไรโอเคสำหรับคลิปนี้เราจะพูดเพียงองค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทยนะคะว่านาฏศิลป์ไทยจะมีความสวยงามหรือนาฏศิลป์ไทยที่น้องเห็นในปัจจุบันมีความสวยงามนั้นจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบหกข้อสรุปนะคะก็คือหนึ่งนาฏยศัพท์และภาษาท่า สอง อะไรคะสอง ดนตรีวงดนตรีสามอุปกรณ์สี่เครื่องแต่งกายแล้วก็ห้าเนื้อร้องหรือทำนองนะคะสำหรับคลิปนี้ครูจบไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ